สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกดาวลูกไก่มาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองค่ะจำนวนสี่เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปที่ความยาวนะคะเก้าเซนติเมตรค่ะ พอวัดได้แล้วเราก็พับลงไปค่ะ แล้วก็วางเส้นลงไปนะคะ เราจับตรงรอยพับมาค่ะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาสองค่ะ จับตรงรอยพับเอามาคล้องหนึ่ง ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ ต่อมาค่ะสามค่ะ เอามาคล้องสองนะคะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาสี่จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ ผ่านเส้นที่หนึ่งมานะคะ ดึงเส้นสุดท้ายให้กว้างๆกางออกค่ะ รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ต่อมาใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวา นะคะ เรียบร้อยค่ะ ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมา ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมา แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมา บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาว ดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมานะคะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวา เราสอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นเราจะชี้ออกมาทางซ้าย เราดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา เราสอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาว ดึงเส้นริบบิ้นออกมา ต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป เอาเส้นนี้หลบมา พับกลับลงมา บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาแม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ เริ่มจากทางซ้ายนะคะ เอาเส้นสีขาวนี้หลบมา ก็บิด จับปลายริบบิ้นนะคะ ให้พับไปทางขวาค่ะ เป็นสองเส้นคู่แบบนี้ จับตั้งฐานขึ้นไปค่ะ เส้นที่เราทำคือเส้นนี้ เอาเส้นนี้หลบมานะคะ เส้นที่เราทำนะคะ ชี้ขึ้นไปด้านบน เราพับกลับลงมา บิดปลายริบบิ้นไปทางขวา สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา ต่อมาเส้นสีขาวเอาเส้นนี้หลบมา ให้จับปลายริบบิ้นนะคะ ให้ชี้มาทางขวามือค่ะ หลังจากนั้นให้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นนี้ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมานะคะ ให้เราบิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา ต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะ เส้นที่เราจะทำเส้นต่อมา คือเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือ จับมาค่ะ จับปลายริบบิ้นให้ชี้มาทางขวา หลังจากนั้นให้เราตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมานะคะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวา สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ดึงออกมา เส้นสุดท้ายจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป นะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมา บิดปลายริบบิ้นมาทางขวามือค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ